สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม 2567 นะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดือนนี้จะมีไพ่ใบชาเข้ามาด้วยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้ Queen of Swords Page of Pentacles ห้าไม้เท้า King of Swords สี่ไม้เท้า King of Cups The Emperor สามดาบ สี่เหรียญ แล้วก็สี่ดาบนะคะ ส่วนสำรับนี้จะบอกในเรื่องความคิด จิตใจแล้วก็ความรู้สึกข้างในของพวกเรานะคะ ส่วนไพ่ใบชาจะบอกในเรื่องของสถานการณ์หลักๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเรียงไพ่ใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันนะคะ สำหรับภาพรวมในเดือนนี้ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีความหวังใหม่ๆ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ทำอะไรเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะ แต่ว่ามันอาจจะเหน็ดเหนื่อยอยู่สักนิดนึงนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาเข้ามาระหว่างทางนะคะ เราอาจจะได้เข้าไปแก้ไขจัดการก่อนนะ แล้วก็ในปลายทางเนี่ยมันถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยทำอะไรอาจจะต้องบุกต้องลุยต้องสู้หน่อยนะคะ แล้วก็พวกคุณอาจจะได้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างกดดัน ตัวเองอยู่พอสมควรนะ หรือว่าอาจจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนหมู่มากนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะคะ ให้ระมัดระวังคนนะ คนจะสร้างปัญหาแล้วก็สร้างความวุ่นวายให้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังคนที่อาจจะชักใยบางอย่างอยู่ข้างหลังเรานะคะ ทั้งอาจจะรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ดีนะคะ เดือนนี้อย่าไว้ใจใครนะ แล้วก็อย่าให้ใครทำอะไรแทนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องสำคัญสำคัญนะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เสียความรู้สึก กับใครบางคนเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดนะ เพราะฉะนั้นอย่าใส่ใจแล้วก็อย่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่ มันไม่ควรให้นะคะ ในเดือนนี้นะสติปัญญาดีไหวพริบดีนะคะ การแก้ไขปัญหาการจัดการสิ่งต่างๆ สามารถทำได้ดีนะ แต่ว่ามันก็อาจจะวุ่นวายหน่อย หรือว่ามันอาจจะเอาพลังงานของพวกคุณไปเยอะพอสมควรนะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ มันจะมีโอกาสดีๆ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอยู่ ให้พวกคุณได้มีความสุข ให้ได้ชื่นใจนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสถานการณ์บางอย่างมันจะไม่ค่อยเป็นใจ เท่าไหร่นักนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยพวกคุณก็จะมีความสุขกับสิ่งที่ดีๆที่มันจะเข้ามานะคะ เดือนนี้อย่าป่วยใจเด็ดขาดนะคะ ถึงแม้เราอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการที่จะต้อง เผชิญกับอะไรหลายๆอย่างนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจของเราเองนะคะ อย่าป่วยใจแล้วก็อย่าหมกมุ่นอยู่กับความผิดพลาดผิดหวังเสียใจในอดีต แล้วก็อย่าให้ใครมาทำร้ายจิตใจเราได้ง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่เขาเคยทำร้ายเรามาก่อนหน้านี้นะ อย่ากลับไปนะคะ อย่าให้เขาทำร้ายเราได้อีกนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะพวกคุณจะสามารถทำสิ่งต่างๆออกมาได้ดีพอสมควรนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะ อย่าไปฝืนกฎฝืนระเบียบมากนะคะ ทำทุกอย่างให้อยู่ในกฎระเบียบให้ดีที่สุด แล้วก็ให้อยู่ในความถูกต้องนะ พวกคุณถึงจะได้รับคำชื่นชม แล้วก็ได้รับความสำเร็จกลับมานะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปฝืนกฎฝืนระเบียบ หรือว่าเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไปเนี่ย มันจะมีผลเสียแล้วก็จะมีปัญหาตามมานะ แล้วก็มันจะไม่เป็นผลดีกับเราเองนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยอย่าทำอะไรที่มันรวดเร็วเกินไปนะคะ เดือนนี้พวกคุณค่อนข้างที่จะอารมณ์ขึ้นลงได้ง่าย หรือว่าหัวร้อนใจร้อนอารมณ์ร้อน ตัดสินใจเร็วนะคะ ทำอะไรเนี่ยพวกคุณจะค่อนข้างตัดสินใจ ได้อย่างรวดเร็วนะ แต่ว่าพยายามช้าลงหน่อยนะคะ เดือนนี้ให้ช้าแต่ชัวร์นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จะต้องได้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าต้องทำงานใหญ่งานที่มันมีความสำคัญเนี่ยพวกคุณจะสามารถทำออกมาได้ดีมากๆนะ การตัดสินใจดีนะคะ ไหวพริบดีสติปัญญาดี มองว่าในภาพรวมเนี่ยระหว่างทางมันอาจจะขรุขระหรือว่าอาจจะเจออุปสรรคปัญหาเข้ามาทดสอบเราได้บ้างนะคะ แต่ว่าในตอนจบเนี่ยมันจะจบสวยนะ แล้วก็พวกคุณจะได้รับความสำเร็จได้เห็นแสงสว่างที่มันจะเข้ามาแน่นอนนะคะ มันจะมีความหวังใหม่ๆ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามาให้กับพวกคุณนะ แล้วก็พวกคุณจะค่อนข้างมีความสุข กับมันมากๆนะคะ ดูว่าในเดือนนี้น่ะ ชัยชนะจะมาในตอนจบนะ แต่ว่ามันอาจจะค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่พอสมควรนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งท้อแล้วก็อย่าถอดใจง่ายๆนะคะ ให้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการงาน การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้เข้าไปจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาที่มันใหญ่ๆยากๆที่มันค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ หรือว่าอาจจะได้เข้าไปมีบทบาทในการทำอะไร มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะ ในเดือนนี้เนี่ยจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนหมู่มากนะคะ แล้วก็ การสั่งงานเนี่ยจะดีมากๆนะคะ คนค่อนข้างที่จะให้ความเชื่อถือแล้วก็เชื่อฟังนะ แต่ว่าทำอะไรอย่าประมาทนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยให้ระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานด้วยนะคะ หรือว่าคนที่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวร คนที่เคยมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยพวกเขาอาจจะสร้างปัญหาภาระหนักอกหนักใจให้กับพวกคุณนะคะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะ ในเรื่องของ การงานมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มเติมอีก ในเรื่องของการงานเนี่ยมันจะค่อนข้างโดดเด่นกับงานที่จะต้องแก้ไขปัญหานะคะ หรือว่างานที่มันจะต้องบุกต้องลุยต้องสู้หน่อย ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน นะ มันถึงจะ ดีกับพวกคุณในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นช่วงที่ทำให้พวกคุณได้โชว์ฝีมือได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ แล้วก็เดือนนี้เนี่ยอาจจะได้ทำอะไรที่มันค่อนข้างฝืนอกฝืนใจ ของตัวเองอยู่บ้างพอสมควรนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้รับบทเรียนใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเส้นทางบางอย่าง หรือว่าปรับเปลี่ยนทัศนคติบางอย่างนะคะ ถ้าปรับได้แนะนำให้ปรับนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณจะค่อนข้างมีสปิริตที่สูงมากๆนะคะ ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็พยายามที่จะประคับประคองเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างดีที่สุดนะคะ ซึ่งในตอนท้ายเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จมากๆนะ พวกคุณจะมีชื่อเสียง จะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของ การเงิน การเงินในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาภาระหนี้สินที่จะต้องจ่ายนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาบางอย่างนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความหวังในเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่นะ บางคนเนี่ยอาจจะมองเห็น โอกาสทางการเงินใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ หรือว่าเส้นทางในการหาเงินใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงิน มีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีก ในเรื่องของการเงินเนี่ย พวกคุณจะพบเจอทางแก้ทางออกนะคะ หรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครที่ติดขัดหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของ การเงิน หรือว่าปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สิน ในเดือนนี้มันจะพบเจอทางแก้ทางออกนะคะ หรือว่าพวกคุณอาจจะ ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ สามารถที่จะตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตได้นะ หรือว่าถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นภาระที่มันหนักเกินไปเนี่ย พวกคุณก็จะสามารถตัดออกไปได้สำเร็จนะคะ ในเดือนนี้น่ะทำอะไรก็ตามนะคะ สติปัญญาดีไหวพริบดี แล้วก็จะสามารถหาเงินมาได้อย่างทันเวลานะคะ ในเดือนนี้นะคะ พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะ หรือว่า พบเจอเส้นทางในการหาเงินใหม่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่คิดจะนำเงินไปลงทุน ให้คิดให้ดีคิดให้ถี่ถ้วนรอบคอบก่อนนะคะ ในเดือนนี้อาจจะยังไม่เหมาะนักนะ แล้วก็ในเดือนนี้น่ะอย่าไว้ใจใครในเรื่องของเงินเงินทองทองเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออย่าไปเซ็นค้ำประกันอะไรใด ๆ ให้ใครเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้น่ะมันค่อนข้างที่จะมีคนหักหลังแทงข้างหลังอยู่นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้เสียความรู้สึกกับใครบางคนเกิดขึ้นได้ด้วยนะ ให้เรามาระวังในเรื่องของคนนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังอาการเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ จากการโหมงานหนัก จากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์จะค่อนข้างขึ้นเร็วลงเร็ว หรือว่าอาจจะหัวร้อน ใจร้อนเกิดขึ้นได้ง่ายนะ พยายาม balance ในเรื่องของอารมณ์ดีๆนะคะ แล้วก็พยายามหาเวลาพักผ่อนให้มากๆ เดือนนี้เนี่ยอย่าป่วยใจเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อย่าหมกมุ่นอยู่กับความผิดพลาดผิดหวังเสียใจในอดีตนะ